สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเรื่องเล่าในอดีตเหมือนเดิม โดยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากกองกำลังรัฐฉานใต้หรือว่า เอส เอส เอ นะครับหรือว่าฉาน State Army ซึ่งผมได้ทำไปในคลิปก่อนหน้านี้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เป็นเรื่องราวที่ก่อนที่จะมีฉาน State Army อีก ก็คือเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ารัฐฉานเนี่ยเคยเป็นจังหวัดของประเทศไทยมาแล้วนะครับ ถ้าจะให้เล่าย้อนกลับไปก็คงจะนู่นแหละครับ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะ ก่อนอื่นเรามาทำรู้จักกับไทยใหญ่ก่อน ไทยใหญ่นะครับในอดีตเนี่ยมีชื่อเรียกว่าไต หรือที่เรียกกันว่าเมืองไตนะครับในสำเนียงของคนไทยใหญ่ หรือเมืองไตในสำเนียงของคนไทย โดยมีประชากรหลายชนชาติอาศัยอยู่ร่วมกัน โดยมีชนชาติไทยใหญ่อาศัยอยู่มากที่สุดก่อนที่อังกฤษเนี่ยจะเข้ามาขยายอิทธิพลในพม่า แล้วก็มายึดเมืองไตไป ก็คือเมื่อเข้าสู่ยุคล่าอาณานิคม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด อังกฤษเนี่ยได้ทำการจับกุมและยึดอำนาจจากกษัตริย์พม่า และก็ขยายอาณาเขตไปยังเมืองเชียงตุง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองไต พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม อังกฤษก็ได้ยึดเอาเมืองไตรมาเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากพม่าตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม ส่วนเมืองไตตั้งอยู่บนบริเวณเทือกเขา ไม่ใช่ประเทศเดียวกัน อังกฤษจึงไม่ได้เข้ายึดพร้อมกัน แม้อังกฤษเนี่ยจะยึดทั้งสองเมืองเป็นเมืองขึ้นของตนเอง แต่ก็ไม่ได้ปกครองทั้งสองเมืองในลักษณะเดียวกัน หากแบ่งการปกครองออกเป็นสองลักษณะ คือประเทศพม่าเป็นเมืองใต้อาณานิคมของอังกฤษ ส่วนเมืองไตเป็นเมืองใต้การอารักขาของอังกฤษ อังกฤษเนี่ยได้ล้มล้างระบบกษัตริย์พม่า แต่ส่วนเมืองไตอังกฤษเนี่ยไม่ได้ทำลายราชวงศ์เจ้าฟ้า อีกทั้งยังสนับสนุนให้เจ้าฟ้าแต่ละเมืองมีอำนาจการปกครองบ้านเมืองของตนเอง และได้สถาปนาให้เมืองทั้งหมดเป็นสหพันธรัฐฉาน และขึ้นกับอังกฤษ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ญี่ปุ่นได้ขอให้ไทยในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ยกกำลังทหารเข้ายึดรัฐฉาน เชียงตุงในประเทศพม่า จากทหารจีนก๊กมินตั๋งของจอมพลเจียงไคเชก ญี่ปุ่นได้ส่งมอบให้ไทยผนวกเป็นสหรัฐไทยเดิม เป็นจังหวัดไทยใหญ่ของไทย ลึกลงไปอีกเรื่องมันมีอยู่ว่าหลังจากที่อังกฤษเนี่ยมาล่าอาณานิคมแล้วก็กระทั่งเข้าสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นก็ได้ขอให้รัฐบาลไทย ช่วงสมัยจอมพลป.
ยกกำลังทหารขึ้นไปยึดดินแดนส่วนนี้จากทหารจีนก๊กมินตั๋งของจอมพลเจียงไคเชกและกองทัพอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า หลังจากยึดได้เสร็จวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก กองบัญชาการทหารสูงสุดได้เปลี่ยนชื่อแคว้นสหรัฐไทยใหญ่เป็นสหรัฐไทยเดิมอย่างเป็นทางการและในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ก็ได้ประกาศยกเลิกกำหนดในทางอรรถคดีที่กองทัพทำสงครามทั่วราชอาณาจักรยกเว้นจังหวัดเชียงรายและสหรัฐไทยเดิม ในวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก พลเอกฮิเดกิโทโจ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้มาพบกับจอมพลป.พิบูลสงคราม เพื่อมอบพื้นที่จำนวน สิบสอง เมืองให้ไทยเนี่ยผนวกดินแดนแคว้นสหรัฐไทยใหญ่และรัฐเมืองพานหรือว่าเมืองปั้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยทั้งนี้ได้ประกาศจัดตั้งเป็น สิบสอง อำเภอเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก มีการสถาปนาเจ้าฟ้าสิริสุวรรณราชเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงตุงและจัดการปกครองสหรัฐไทยเดิมเสมือนจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยไทยเนี่ยได้มีการทำสนธิสัญญากับญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก หลังการประกาศมอบดินแดนทั้งหมดให้แก่ประเทศไทยราชกิจจานุเบกษาระบุว่าฉะนั้นกลั่นตัน ตังกานู ชัยบุรี ปริตและบรรดาเกาะที่ขึ้นอยู่กับทั้งเชียงตุง เมืองพานจึงเป็นอันรวมเข้าในราชอาณาจักรไทยตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เป็นต้นไป และก็หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นแพ้สงคราม ไทยจำต้องส่งมอบรัฐเชียงตุง รัฐกะยา และรัฐเมืองพาน ให้กับกองพลอินเดียที่ เจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และได้คืนดินแดนส่วนนี้ให้กับสหประชาชาติ และวันเดียวกันนั้นก็ได้มีการประกาศจากกรมบัญชาการทัพใหญ่ว่ามีการเปลี่ยนชื่อจากสหรัฐไทยเดิมเปลี่ยนกลับเป็นแคว้นสหรัฐไทยใหญ่ตามเดิมโดยให้เหตุผลว่าประกาศเก่านั้นไร้ผลและยกเลิกเสียจนวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ไทยได้ตกลงทำสัญญาที่เรียกว่าสัญญาความตกลงสมบูรณ์แบบเพื่อเลิกสถานะสงครามระหว่างไทยกับสัมพันธมิตรประกอบด้วยสัญญา ยี่สิบสี่ ข้อเป็นอันสิ้นสุดการครอบครองดินแดนสหรัฐไทยเดิมเจ้าฟ้าสิริสุวรรณราชเนี่ยและก็ครอบครัวได้ติดตามกองทัพไทยเข้ามาพำนักในเมืองเชียงใหม่จนกระทั่งพิลาไลยในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งหลังจากนี้อังกฤษก็ได้เข้ามามีบทบาทในการผนวกดินแดนนี้เข้ากับประเทศพม่าในเวลาต่อมา นี่ก็เป็นเรื่องราวในอดีตนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมกัน หากสิ่งที่ผมพูดไปมันมีอะไรผิดพลาด ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมได้ทำคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ